ในช่วงนี้เราจะมีการแสดงแบบร่วมสมัยนะคะนำดนตรีพื้นบ้านกันตรึมมาร่วมกับดนตรีสากลหลากหลาย และก็ประยุกต์การแสดงเพื่อให้เกิดความน่าชมยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าท่านได้ติดตามความเคลื่อนไหวของการแสดงของโรงเรียนสินรินทร์วิทยานะคะจะเห็นว่าเราจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงเพื่อให้เป็นที่น่าสนใจและก็เป็นที่ เข้าสู่มาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะคะเนื่องด้วยการแสดงพื้นบ้านตามรูปแบบปกตินั้นนะคะเราก็ยังคงอนุรักษ์ไว้ไม่ได้เสื่อมคลายนะคะแต่การแสดงที่เราปรับประยุกต์ขึ้นมาเพิ่มมานั้นก็จะเป็นการแสดงนำสมัยนะคะหรือเราเรียกปัจจุบันว่าการแสดงร่วมสมัยนะคะ ท่านศิษย์เก่าหลายๆท่านนะคะก็คงจะรู้สึกขนลุกนะคะเพราะว่าท่านเองก็เป็นส่วนหนึ่งของวงกันตรึมที่เคยได้ร่วมเล่นร่วมร้องนะคะร่วมสืบสานนะคะโดยเฉพาะคุณสุพจน์ภูมิสุขนี้ท่านเป็นคนที่มีส่วนผลักดันในเรื่องนี้ มากทีเดียวนะคะสำหรับผู้การธานินนั้นก็คือนักแสดงตัวยงเลยนะคะในยุคสมัยนั้นนะคะท่านเล่นรำร้องกันตรึมนี้ได้อย่างไพเราะและก็เล่นได้ทุกเรื่องนะคะ สิ่งที่ทิ้งไว้ให้กับน้องๆนะคะทางโรงเรียนสินรินทร์วิทยาก็ไม่เคย ทิ้งไม่เคยให้สูญหายนะคะได้นำสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของชาวอำเภอขวาวสินรินทร์ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บริหารรุ่นแล้วรุ่นเล่าที่ท่านเข้ามาท่านก็ให้ความสำคัญสนับสนุนสืบสานเพื่อให้ยังคงอยู่ ชุมชนให้ความร่วมมือสนับสนุน ให้มีศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เข้มแข็งนะคะ สำหรั ผู้สนับสนุนหลักอีกท่านหนึ่งก็คือผู้ปกครองนะคะที่ท่านสนับสนุนให้ลูกหลานได้มาร่วมเสียสละเวลาเสียสละความสุขส่วนตัวนะคะมาฝึกฝน ผลงานในด้านการแสดงศิลปวัฒนธรรมของเรานั้นนะคะเราเคยได้รับถ้วยพระราชทานถึงสองสมัยและได้เป็น Champ of the Champ นะคะแล้วก็ได้ออกรายการคุณพระช่วย ต่ออย่างต่อเนื่องนะคะอยู่ในกรม ความดูแลของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะแห่งประเทศไทย ในทุกๆปีที่มีการจัดประกวดนะคะเราก็เป็นส่วนหนึ่งของการประกวด จากรุ่นสู่รุ่นนะคะเราไม่เคย ละความพยายามในการที่จะส่งเสริมในการที่จะสืบสานนะคะ ทั้งด้านดนตรีและก็การแสดง สำหรับในปีที่ผ่านมานะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับสองนะคะในการประกวดดนตรีและการแสดงพื้นบ้านแห่ง ระดับประเทศนะคะ ในงานรวมศิลป์ถิ่นสยามนะคะ
สวัสดีครับทุกท่านนี่ก็เป็นบรรยากาศของการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษานะครับเนื่องในโอกาสโรงเรียนสินรินทร์วิทยาครบ สี่สิบ ปีนะครับวันนี้ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ศูนย์รวมศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ของจังหวัดสุรินทร์นะคะที่อำเภอขวาวไม่มี ก็จะมีเพียงเรื่องเดียวก็คือผักกาดหวานนะคะนอกนั้นในคำขวัญคำขวัญของจังหวัดสุรินทร์อำเภอขวาวเราจะมีทุกเรื่องและล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่โดดเด่นนะคะ ขอบคุณครูภูมิปัญญาของอำเภอขวาวสินรินทร์ทุกท่านนะคะที่ท่านได้ทิ้งมรดกไว้ให้กับลูกหลาน จนถึงปัจจุบัน สำหรับดนตรีกันตรึมนั้นนะคะมีทั้งจังหวะ โหยหวนจังหวะเร่าร้อน สนุกสนานนะคะเป็นเสน่ห์มนต์ขลังที่ ไม่ว่าที่ไหนได้ยินได้ฟังนะคะก็จะติดใจ ก็จะรักในเสียงเพลงกันตรึมของ ชาวอำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ของเรา ขอขอบคุณชุดการแสดงนะคะอำนวยการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการสาโรจน์พฤษภา ท่านรองผู้อำนวยการอรุณีนารัมนะคะและคณะคุณครูโรงเรียนสินรินทร์วิทยา ขอเสียงตบมือให้กับนักแสดงค่ะ